อธิราช นี่โอ้ย โอ้ย ติดนี่นายบ้าไปแล้วหรือไงอ่ะ ทำอะไรเนี่ย นั่นไม่ทำให้ฉันกลัวหรอกนะเอาปืนไรเฟิลออกมาทำไมอ่ะฮะ อธิราชทำอย่างกับว่าเขาจะฆ่าใครอย่างนั้นล่ะ นี่นายโอเคไหมเนี่ย
<laughs> มันสนุกดีนะ สนุกมากๆเลยด้วย บอกให้เธอเข้าใจเทวีน่ะเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเองไม่ใช่หนูเลย
วันนี้ที่โรงพิมพ์ไฟไหม้นะแต่องค์เทพยังเมตตาคนงานของเราดับไฟไว้ได้ก่อนที่ไฟจะลาม
ยังจะต้องเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบสิ้นเทวีเธอควรจะต้องระวังให้มากถ้าเกิดกฤษกาบาดเจ็บขึ้นมาล่ะอาจจะไม่มีวันยอมยกโทษให้เธอเลย
หนูขอโทษค่ะที่เป็นต้นเหตุทำให้กฤษกาต้องบาดเจ็บแบบนี้ ทุกอย่างเป็นเพราะหนูเอง โอองค์เทวีโปรดประทานพรให้ลูกโปรดให้พลังแก่ลูกเพื่อให้ลูกได้มีกำลังต่อสู้กับปัญหาที่เกิดในครอบครัวได้เถิด ลูกอยากเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นลบให้กลายเป็นบวกให้ได้ ได้โปรดให้พลังแก่ลูกด้วยเถิดพระแม่ อะไรกันเนี่ย นี่คิดจะอยู่ในห้องทั้งวันเลยหรือไงฮะลูกรู้ไหมเทวีจะกลายมาเป็นเมียของอธิราชอยู่ร่อมร่ออยู่แล้ว
<laughs> คงไม่มีทางหรอก อธิราชนะเกลียดเทวีจะตาย
คิดแบบนั้นเหรอตอนนี้เขาเตรียมพิธีแต่งงานเอาไว้แล้วเรียบร้อยรู้หรือเปล่า เฮ้ยอีกแค่สองวันเทวีจะกลายเป็นเมียเขาในอีกสองวัน แล้วเราก็ต้องระเหตุออกไปจากบ้านหลังนี้ยังไงล่ะฮะเข้าใจไหม อุรมีลูกไม่รู้จักผู้ชายหรอกนะถ้าเทวีเกิดฉลาดขึ้นมาจะทำยังไงฮะเธอคงทำให้เขาเลิกเกลียดเธอได้แล้วถึงวันนั้นเธอจะเอาชนะใจอธิราชได้นะรู้ไหมแล้วถ้าอธิราช in love เราก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนรู้หรือเปล่าฮะเราต้องย้ายออกไป เฮ้ย นี่ฟังให้ดี เราต่างก็เป็นแม่ม่ายทั้งคู่นะลูกทั้งแก่และแม่ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่แต่ถ้าหากเราต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อแกก็ต้องเป็นสะใภ้เขาเท่านั้นรู้หรือเปล่าทางเดียวที่จะอยู่ต่อที่นี่ได้นะคือแกต้องเป็นสะใภ้ได้ยินไหมฮะถ้าทำไม่ได้เราสองคนจะถูกโยนออกไป
หนูรู้ค่ะ แต่งานแต่งงานยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้นี่คะ การแต่งงาน มันก็คงจะต้องวางแผนหน่อย และแม่คิดอย่างนั้นเหรอ ว่าอธิราชจะแต่งงานจริง เขาไม่แต่งงานกับนางนั่นหรอก นอกจากหนู
แม่รู้ว่าลูกสาวของแม่ฉลาดปราดเปรื่อง แต่อย่าลืมอธิราชก็ไม่ได้โง่ใช่ไหม จะวางแผนที่จะทำอะไรกันแน่เหรอ?